พระเอกได้มาที่บ้านหลังหนึ่งเพื่อรับศพผู้เสียชีวิตแต่ว่าลูกชายที่ทำใจไม่ได้ก็อยากทำพิธีเพื่อเชิญวิญญาณพ่อโดยพระเอกก็ให้ความร่วมมือด้วยการเล่นตามน้ำเมื่อเวลามาถึงลูกชายผู้ตายก็ส่งสัญญาณให้เปิดม่านทันทีแต่ก็พบว่าทุกอย่างก็กลับว่างเปล่าและไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วภาพก็ตัดมาที่บ้านของนางเอกน้องชายก็เตรียมเก็บข้าวของเพื่อกลับไปเรียนอีกครั้งดานาอูก็มาหาคุณย่าเพื่อสำรวจข้อมูลสำมะโนประชากรโดยคุณย่าก็ถามถึงเสียงตามสายว่ายังใช้การได้ไหมแล้วภาพก็ตัดมาที่หมู่บ้านอย่างโกที่ทำการเกษตรด้วยการปลูกห้วยซัวและที่มาวันนี้ก็เป็นเพราะว่าต้องการสัมผัสชีวิตในการทำห้วยซัวเลวนางเอกก็ทำจนหน้าดำหน้าแดงโดยที่อาเหอก็ทำหน้าที่ขนของและการเก็บข้อมูลในครั้งนี้นางเอกก็ให้สัญญากับชาวบ้านว่าจะเพิ่มช่องทางในการขายห้วยซัวให้และเรื่องนี้ก็ทำให้ชาวบ้านนั้นดีใจมากแล้วจากนั้นเสียงตามสายก็ได้ดังขึ้นแล้วก็พูดถึงพระเอกที่ทำโครงการให้กับเมืองโดยนางเอกก็นึกถึงเรื่องราวก่อนหน้านี้ที่พระเอกและเพื่อนๆที่ดึงนักลงทุนให้มาลงทุนในเมืองนี้เรียกว่าเสียงตามสายก็ได้ประกาศตั้งแต่สายยันเย็นและข้อความที่อ่านนี้ก็คือจดหมายของพระเอกที่เขาได้เขียนไปหานักลงทุนโดยที่พระเอกก็ต่อว่าคุณย่าที่เอาจดหมายของเขาไปออกเสียงตามสายจนตอนนี้ทุกคนก็รู้กันทั้งเมืองแล้วและเรื่องนี้พระเอกก็อายมากแต่คุณย่าก็บอกเหตุผลไปว่าที่ทำแบบนี้เพราะแค่อยากช่วยพระเอกให้จีบนางเอกเท่านั้นด้านนางเอกก็โทรหานายทุนและเพื่อนๆเพื่อหาช่องทางในการขายห้วยซัวให้กับชาวบ้านส่วนแม่ที่เห็นว่านางเอกหน้าไหม้ก็เลยเอาแตงกวามาแปะให้กับนางเอกเพื่อฟื้นฟูผิวและจุดด่างดำบนใบหน้าส่วนที่ร้านค้าทุกคนก็ต่างชื่นชมนางเอกจนแม่ก็ถึงกับยิ้มไม่หุบโดยนางเอกก็เจอคุณย่าที่ดักรออยู่และคุณย่าก็ชวนนางเอกให้ไปกินข้าวด้วยกันแล้วก็ยังบอกไปอีกว่าได้อัดเสียงคุณงามความดีของนางเอกแล้วก็ส่งให้พระเอกเรียบร้อยเรียกว่าคุณย่าก็เชียร์สุดฤทธิ์แล้วจากนั้นนางเอกก็ไปที่บ้านของคุณย่าเพื่อนั่งกินอาหารว่างแล้วก็ดูรูปของพระเอกซึ่งในอดีตเขาก็เป็นเด็กที่เฟี้ยวมากและในขณะที่กำลังดูอยู่นั้นพระเอกก็ได้ปรากฏตัวขึ้นส่วนคุณย่าก็ชิ่งหนีไปทันทีเพราะร่างกายทั้งคู่ได้ใช้เวลาร่วมกันพระเอกได้ถามนางเอกไปว่าจะไปเมื่อไหร่นางเอกก็บอกว่าพรุ่งนี้เธอต้องกลับไปที่เซี่ยงไฮ้พระเอกก็ได้ตัดบทด้วยการส่งเธอให้กลับบ้านไปนางเอกก็แสดงความไม่พอใจด้วยการบอกไปว่านายรับแขกแบบนี้เหรองั้นปกติเธอดูแลแขกยังไงนางเอกก็บอกว่าถ้าแขกมาที่บ้านครั้งแรกก็ควรพาไปชมบ้านพระเอกก็กวนประสาทด้วยการบอกห้องต่างๆที่อยู่ภายในบ้านตั้งแต่ห้องรับแขกไปจนถึงห้องนอนนางเอกก็ได้เดินตรงไปที่ห้องพระเอกทันทีพระเอกก็ได้ถามไปว่าเธอทำแบบนี้กับทุกคนเลยเหรอนางเอกก็กวนประสาทโดยการถามกลับด้วยคำถามเดิมว่านายทำแบบนี้กับทุกคนเลยเหรอพระเอกก็บอกว่าทำอะไรนางเอกก็เลยบอกว่าเย็นชาพอพูดจบเธอก็เปิดประตูจากไป แล้วในขณะที่กำลังเดินกลับอยู่นั้นพระเอกก็ส่งข้อความมาง้อด้วยการเลี้ยงข้าวเพื่อเป็นการไถ่โทษโดยที่นางเอกก็ให้อภัยและบอกให้รีบมาและจากนั้นทั้งคู่ก็มากินข้าวด้วยกันโดยพระเอกก็สงสัยว่านางเอกเป็นนักขายมือหนึ่งแต่กลับไม่ดื่มเหล้านางเอกก็เลยบอกว่าเธอน่าดื่มเหล้าเก่งมากแต่วันนี้งดดื่มแล้วก็ถามกลับไปว่าเขาไม่ดื่มเหล้าเหรอโดยพระเอกก็บอกไปว่าไม่ดื่มเพราะอาชีพของเขาต้องเตรียมตัวตลอดเวลาแล้วพอเธอได้เห็นรอยยิ้มของพระเอกก็ได้ถามไปว่านายก็ยิ้มเก่งแต่เพราะอะไรก่อนหน้านี้ถึงไม่ยอมยิ้มเลยล่ะพระเอกก็ได้บอกไปว่าเพราะความพิเศษของงานที่ตัวเขาต้องคอยควบคุมอารมณ์พอทำบ่อยๆก็กลายเป็นความเคยชินพอเจอเรื่องคลึกครื้นมีความสุขเขาก็เลยไม่แสดงออกมานางเอกก็ได้ถามไปว่าอาชีพของนายยิ่งใหญ่มากเลยเหรอพระเอกก็ได้บอกไปว่าทุกอาชีพก็เหมือนกันหมดนางเอกก็ได้ถามไปว่าเคยเจอผีหรือว่าเรื่องราวแปลกๆบ้างไหมโดยที่พระเอกก็เล่าเรื่องราวก่อนหน้านี้ในตอนต้นเรื่องให้กับนางเอกได้ฟังโดยสรุปว่าเขาไม่เคยเจอผีและเรื่องราวลี้ลับแล้วในขณะที่กำลังเดินกลับทั้งคู่ก็พูดถึงเรื่องราวในอดีตที่เคยผ่านพ้นมาโดยนางเอกก็บอกไปว่าอย่าทำให้ตัวเองสะดุดด้วยสายตาคนอื่นจนลดมาตรฐานของคู่ครองเพราะอาชีพของพระเอกคนที่เข้าใจต้องรับได้แน่นอนส่วนคนไม่เข้าใจต่อให้พระเอกเปลี่ยนไปทุกอย่างก็เปล่าประโยชน์และนี่ก็คือคำแนะนำของนางเอกที่มอบไปกับพระเอกพระเอกก็ได้ถามไปว่าแล้วทำไมเธอถึงโสดล่ะนางเอกก็เลยยิ้มรับและก็บอกไปว่ารักแต่ไม่ได้ครอบครองนะคนบางคนเพิ่งบอกไปว่าเขาคือสเปคของเธอแต่นางเอกก็บอกว่าสเปคมีไว้จินตนาการแต่ความจริงแล้วสเปคก็คือการดับจินตนาการแล้วก่อนเข้าบ้านนางเอกก็ขอวีแชทของพระเอกโดยที่พระเอกก็รับแอดสมใจแล้วก่อนเข้าบ้านเธอก็ขอจับมือพระเอกแต่ว่าเขาก็บอกว่าอาชีพของเขาไม่จับมือกับใครแต่นางเอกก็ยื่นมือเข้าไปจับอยู่ดีแล้วก่อนนางเอกจะเข้าบ้านพระเอกก็ถามไปว่าคนที่เธอรักแต่ไม่ได้ครอบครองรังเกียจขาของเธอเหรอนางเอกก็ได้ตอบด้วยรอยยิ้มไปว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเขารักเธอแค่สองส่วนพอแยกย้ายกันแล้วพระเอกก็เดินมาที่โรงเรียนเก่าเพื่อรำลึกเรื่องราวในอดีตไม่ว่าจะเป็นเรื่องครอบครัวหรือว่านางเอกที่อยู่เคียงข้างเขาจนสุดท้ายเธอก็ย้ายไปเรียนที่เซี่ยงไฮ้พอกลับมาที่บ้านแล้วพระเอกก็บอกคุณย่าไปว่าพรุ่งนี้นางเอกจะออกเดินทางกลับไปที่เซี่ยงไฮ้แล้วในวันรุ่งขึ้นนางเอกก็เก็บข้าวของและออกเดินทางไปที่สถานีรถไฟโดยที่พระเอกก็ได้ยืนรออยู่หลังจากพระเอกได้ขึ้นมาส่งนางเอกแล้วเขาก็เตรียมตัวจากไปแต่เธอก็ดึงมือเอาไว้จากนั้นก็ยื่นหน้าเข้าไปจูบโดยที่พระเอกก็ตอบรับด้วยการจูบเช่นกันแล้วในขณะนั้นเองก็มีใครคนหนึ่งที่แอบถ่ายรูปเอาไว้ และภาพก็ตัดมาอย่างที่ทำงานโดยที่ทุกคนก็ต่างหัวเราะที่เห็นรูปพระเอกได้จูบกับนางเอกแล้วในขณะที่กำลังจับกลุ่มกันอยู่นั้นพระเอกก็ได้ปรากฏตัวขึ้นจนทุกคนต้องแยกย้ายและสลายตัวไปทันทีพอนางเอกได้มาถึงเซี่ยงไฮ้แล้วก็พบกับเพื่อนสาวที่จัดโต๊ะรออยู่โดยทั้งคู่ก็ได้ดื่มไวน์ฉลองแล้วจากนั้นนางเอกก็เจอเซอร์ไพรส์เพราะว่าเพื่อนของเธอก็เปิดรูปให้ดูและรูปที่ว่าก็คือรูปที่พระเอกกับนางเอกได้จูบกันแล้วนั่นก็หมายความว่าทุกคนในเมืองก็รู้เรื่องนี้เรียบร้อยแล้วด้านพระเอกในขณะที่กำลังนั่งอยู่นั้นคุณย่าก็ได้ส่งรูปมาให้ดูเรียกว่าตอนนี้พระเอกก็อายแทบอยากทุบโทรศัพท์จากนั้นเพื่อนร่วมงานก็มาขอพระเอกเข้าเวรแทนเพราะอยากไปงานวันเกิดพ่อโดยที่พระเอกก็อนุญาตทันทีโดยที่เพื่อนร่วมงานก็แซวไปว่าถ้าพระเอกแต่งงานเมื่อไหร่เขาก็ยินดีทำแทนแล้วก็ให้พระเอกได้ลายาวๆไปเลยเรียกว่าช็อตนี้พระเอกก็อยากปาด้วยรองเท้าแล้วในขณะที่ทำงานอยู่นั้นก็มีมือแปลกๆได้เข้าไปแตะที่ศพพอพระเอกเข้าไปดูก็พบว่าเป็นเด็กชายคนหนึ่งที่ต้องการอยู่กับย่าที่ตายไปแล้วโดยพระเอกก็ทำได้เพียงแค่ปลอบใจเด็กชายเท่านั้นแล้วภาพก็ตัดมาที่นางเอกกับเพื่อนสาวโดยทั้งคู่ได้พูดถึงการใช้ชีวิตระหว่างเซี่ยงไฮ้กับหนานเจียงโดยนางเอกก็ชอบใช้ชีวิตที่เซี่ยงไฮ้มากกว่าเพราะที่นี่ไม่มีใครที่สนใจขาของเธอเพื่อนสาวก็เลยบอกว่าสงสารพระเอกที่ต้องรับมือหรือว่าทำเพื่อคนทั้งเมืองนางเอกก็เลยบอกว่าเธอชอบพระเอกมากแต่ว่าเธอก็ชอบเซี่ยงไฮ้และตัวเธอเองมากกว่าเช่นกันจากนั้นนางเอกก็คิดข้อความต่างๆเพราะอยากขอโทษพระเอกที่ก่อนหน้านี้เธอได้ขโมยจูบของเขาแล้วในขณะที่กำลังจัดสรรข้อความอยู่นั้นนางเอกก็ได้ส่งข้อความไปหาพระเอกแต่ก็พบว่าเขาได้ลบเพื่อนเรียบร้อยแล้วพอเห็นแบบนี้นางเอกก็ถึงกับไม่สบอารมณ์วันรุ่งขึ้นพระเอกได้ทำไข่ยางมะตูมให้กับคุณย่าโดยที่คุณย่าก็คิดว่าต้องมีเรื่องไม่ดีแน่เพราะก่อนหน้านี้ที่พระเอกได้เลิกกับแฟนเก่าเขาก็ได้ทำไข่ยางมะตูมให้กับคุณย่าหลังจากคุณย่าได้คาดคั้นแล้วพระเอกก็บอกไปว่าเขาได้ตัดความสัมพันธ์กับนางเอกไปเรียบร้อยแล้วพอเป็นแบบนี้คุณย่าก็เลยบอกไปว่าถ้าอย่างนั้นพระเอกก็แก่ตายไปคนเดียวดีกว่าแล้วต่อไปนี้คุณย่าก็จะไม่ยุ่งอีกแล้วแต่พระเอกกลับสร้างความปวดหัวด้วยการบอกคุณย่าให้ไปนัดบอดให้กับเขาเรียกว่าตอนนี้คุณย่าก็ถึงกับปวดหัวเพราะว่าหลานชายประสาทแดกที่ไม่ยอมคบนางเอกแต่ดันไปนัดบอดกับคนอื่นโดยเหตุผลของพระเอกนั่นก็คือนางเอกไม่ได้ชอบเขามากพอแล้วก็ไม่มีทางกลับมาที่หนานตงเรียกว่าตอนนี้คุณย่าก็หมดคำจะพูดแล้วต่อมานาอูก็มาหาคุณย่าแล้วก็บอกไปว่าได้จัดการนัดบอดให้กับพระเอกเรียบร้อยแล้วโดยที่คุณย่าก็บอกไปว่า ต่อไปนี้จะไม่รบกวนอีกแล้ว และนาอูก็ได้มาบอกพระเอกเรื่องการนัดบอดโดยที่พระเอกก็ตามใจคุณย่า แล้วจากนั้นเวลาก็ได้ผ่านไปสามเดือน คุณย่าก็ไล่ตีพระเอกเพราะความประสาทแดกของเขาที่ปฏิเสธสาวนัดบอดที่คุณย่าหาให้ เรียกว่าสาวคนนี้ก็ตามใจพระเอกและรับได้ทุกอย่างเกี่ยวกับเขา ก็ยังถูกพระเอกปฏิเสธอยู่ดี แล้วจากนั้นก็มีโทรศัพท์เข้ามา และพระเอกก็ได้รู้ว่าที่โรงงานอุตสาหกรรมได้เกิดเหตุขึ้น ส่วนนางเอกในขณะที่กำลังประชุมอยู่นั้น น้องสาวก็โทรมาบอกเรื่องที่บ้าน พอรู้เรื่องแล้วนางเอกก็รีบไปทันที แล้วในขณะที่กำลังเดินอยู่นั้น เธอก็นั่งร้องไห้ แล้วก็มองดูข้อความที่ส่งมาให้ว่าเหอเกิดเรื่อง รีบมาที่โรงพยาบาล ห้องงานศพ และข้อความนี้ก็หมายความว่าอาเหอได้จากไปแล้ว